ขอให้สวยแบบนี้ไปนานๆเลย กับข้าวเต็มมือเลยนะแม่นะ <laughs> เก็บเงินได้เท่าไรแล้วพี่ ลุงมาป้ามีพ่อของพี่บนหา เมื่อไรพี่จะกลับบ้านนะ ช่วยส่งข่าวมา ล่วงหน้าจะได้ไหม หากพี่กลับมาซื้อผ้าตาตาเอาฝากหนูบ้างเด้อ อย่าให้คอยเกินนะพี่อยากมีเสื้อใหม่ อย่าพา ยิ่งงามกลับมายามน้ำใจ หากพามาได้ แต่อย่าให้สวยเกิน เสียงเลยแล้ว โอ้โห สุดยอดมากๆ ตบมือให้ตัวเองหน่อยได้ไหมคะ เป็นการเออที่มาจากกระบัง